สวัสดีค่ะ รีวิวนิทานจาก ALTA Book นะคะ เรื่องคุณนกต่อแถวอะไรกันนะ จากสำนักพิมพ์ อมรินทร์คิดส์นะคะ มันก็เป็นเวอร์ชั่นที่ต่อจากรถติดอะไรกันนะนะคะ คนเขียนคนเดียวกันนะท่าทางนะคะ เพราะว่าลายเส้นเหมือนกันแล้วก็ชื่อเดียวกัน <laughs> อ่ะ ลองดูนะคะ ก็จะเป็นเรื่องนก ก็ก็เด็กๆจะได้ศึกษาว่ามีนกอะไรบ้างเนี่ย นก นก เด็ก เด็กๆชอบนะคะ คุณแม่ก็อืมเห็นเขาชอบอะเราก็อ่านไปไล่ไปเรื่อยๆว่านกอะไรคุยอะไรกันมั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นกมีอะไรทะเลาะกันมั่งไหม หรือว่ามีปัญหาอะไรไหม ทำไมมันมีปัญหานี้ ก็นั่งถกกันกับลูกๆสนุกดีค่ะ แล้วก็ได้สอดแทรกความรู้ให้ลูกไปด้วย เออทำไมนกนี้สีชมพูล่ะ อ่ะ เราไปหาข้อมูลใน Google กันไหมว่าทำไมฟลามิงโกเป็นสีชมพู แล้วก็ตั้งคำถามกับลูกนะคะ เอ๊ะ สองตัวนี้เหมือนกันไหม ไม่เหมือนเนาะ แค่คล้ายๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ให้ลูกหัดสังเกตนะคะ ขอบคุณมากค่ะ